จะอ่านหนังสืออะไรดีวะ ไม่มี เฮ้ย ตำรวจครับ ตำรวจ เฮ้ย โจร มีโจรนะครับมาขโมยกระเป๋าผม อุ้ย ขอบคุณมากครับตำรวจ คุณตำรวจ ขอบคุณมากครับ เอามันเข้าซานเตเลยครับ
มาขโมยในนี้ได้
เพราะผมหิวข้าวมากครับ ผมไม่ได้เอา
คุณรู้ไหม มันผิด พ.ร.บ. ลักทรัพย์ กฎหมายอาญา ผมจะให้คุณติดคุก 3 เดือน ปรับ 5,000
ครับ
แต่ถ้าอยากประกันตัว ผมให้คุณประกันตัว 15,000 แล้วก็ติดกำไล EM ไปประมาณ 5 เดือน
ครับ ผมสำนึกผิดแล้วครับคุณตำรวจ
แต่ถ้าคุณให้พยานที่เป็นประโยชน์ ผมจะให้คุณปรับแค่ 500 ติดจำคุก 1 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ถ้าอยากประกันตัวให้ประกันตัวแค่ 5,000 และติดกำไล EM แค่ 3 เดือน
ครับ
ที่เราค้นประวัติคุณมาแล้ว คุณได้กระทำความผิดขโมยของ กรรโชกทรัพย์ คดโกง สิ่งต่างๆ ไม่รวมกับการมีชู้สาว สตอกเกอร์ และอื่นๆ อีกมากมาย เราจะขอให้คุณจำคุก 5 ปี ปรับเป็นเงิน 1,500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าอยากจะประกันตัวให้นำเงินประกันตัวมา 3 ล้านบาท และให้ติดกำไล EM 2 ปี ถ้าให้พยานที่เป็นประโยชน์ เราจะลดจำคุกประมาณ 3 ปี 2 เดือน และปรับ 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับและติด หรือถ้าอยากประกันตัวให้จ่ายเงิน 1,500,000 บาท และติดกำไล EM ประมาณ 1 ปีครึ่ง